สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับ God is not afraid of new things. พระเจ้าไม่ไม่เกรงกลัวสิ่งใหม่ๆ That is why he continuously surprising he is continuously surprising us, opening our hearts and guiding us in unexpected ways. นั่นคือเหตุผลที่พระองค์ท่านนะเปิดทำให้เราประหลาดใจอยู่เสมอด้วยการเปิดหัวใจของเรา เปิดจิตใจของเราให้ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็นำพาเราไปสู่เส้นทางที่ไม่ได้มีการคาดหมายไว้มาก่อน คือในรอบนี้สำหรับรางวัลโนเบลเนี่ยคณะกรรมการที่ออสโลเขาประเมินนะครับว่าจะให้รางวัลโนเบลกับใครดี ผู้ที่เข้าชิงตำแหน่งรางวัลโนเบลเนี่ยตอนแรกมีอยู่มีอยู่มีอยู่หลักๆก็คือเอ็ดเวิร์ดสโนเดนมีสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสแล้วก็มีมาลาลายูซัฟไซแล้วก็มีนักวิชาการนักเคลื่อนไหวอินเดียอีกคนหนึ่ง แล้วก็กระแสข่าวในช่วงหลังก็คือว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยเกือบได้ และเหตุผลที่เกือบที่จะได้เพราะว่าสมเด็จพระสันตะปาปาหรือโป๊ปฟรานซิสเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการทำให้ชาวคริสต์นั้นเปิดหัวใจเปิดจิตใจต้อนรับชาวเกย์มากขึ้น เพราะว่ามีหลายครั้งหลายคราวที่โป๊ปฟรานซิสพูดว่าความเป็น humanity ความที่เห็นแก่มนุษย์ด้วยกันเนี่ยคนที่นับถือศาสนาคริสต์ก็ต้องเปิดใจต้อนรับคนที่มีไลฟ์สไตล์นะฮะหรือวิธีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน แม้กระทั่งในเรื่องที่ถ้าไปอ่านดูคัมภีร์ไบเบิลนั้นก็เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าไม่ถูกต้องและเป็นบาป Parting Shot ในวันนี้พูดถึงสมเด็จพระสันตะปาปาก็คือว่าถ้าจะบอกว่าให้รางวัลกับสมเด็จพระสันตะปาปาโป๊ปฟรานซิสในปีนี้ได้หรือไม่ จริงแล้วคณะกรรมการโนเบลเนี่ยจะสามารถให้รางวัลกับใครก็ได้ จะมีอีกรางวัลหนึ่งขึ้นมาก็ได้ จะให้รางวัลโนเบลกับคนหนึ่งคนสองคนสามคนก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่มีรางวัลร่วมระหว่างนักเคลื่อนไหวอินเดีย แล้วก็มาลาลายูซัฟไซถ้าเอาจริงคณะกรรมการโนเบลก็จะให้กับโป๊ปฟรานซิสก็ได้